สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมต้น Extreme ครับ วันนี้อยู่ในช่วงขอมาเราจัดให้ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ใครที่กำลังเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ใครที่กำลังอยู่ก็รีบกลับไปทำงานได้แล้วครับ เดี๋ยวเจ้านายเขาไล่ออก โอเคครับ วันนี้เราจะมาคุยกับคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะฮะของคุณพี่สหภาพทับปานกับคนนี้ อ่า คุณพี่เขาบอกว่าผมอยากให้พี่สอนเจาะที่สูบลมกับวาล์วลม โอเคครับ ผมก็จะจัดให้เลยครับ มันเจาะกันยังไง มันใส่กันยังไง แล้วมันต่อกับ ลำกล้องตัวนี้ยังไง เออ มันเจาะใส่กับกันด้วยกันใส่เหี้ยอะไรกูเนี่ย มันเจาะ มันเจาะรวมกันยังไง แล้วมันประกอบกันยังไง เดี๋ยวผมจะมาสอนให้อย่างละเอียดนะครับ วันนี้โอเคครับ เราไปดูวิดีโอกันเลย ไปโย โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับโมเดล Opting Through Metal ของเรา วันนี้เราจะทำการชำแหละให้ทุกคนเห็นนะครับว่าการเจาะลมสูบกับที่เก็บลมมันทำยังไง โอเคครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับ อันแรกเราก็แกะขันน็อตออกก่อน อ่า พอเราเราได้แล้ว ปลดมันออกมานะฮะ โอเคครับ ได้มาแล้วครับ อันนี้ก็ทิ้งไป โอเค เราจะมาอยู่กับตัวเก็บลมกับที่สูบนะครับ เราจะมาอธิบายคร่าวๆว่าการเจาะเจาะยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนต้องมีที่สูบลม ที่สูบลมนะครับ อ่า อย่างที่สองก็มีที่เก็บลม แล้วก็ มีวาล์ว แล้วก็มีจุกจักรยาน โอเคครับ เราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวจุกจักรยานเนี่ย ตัวจุกจักรยานเนี่ย เรา อ่า เอามาติดกับท่อ พี วี ซี นะครับ โดยให้ตัว พี วี ซี เนี่ยเป็น เรียกอะไรวะ ก็คือล็อก ล็อกจุกจักรยานเนี่ยไว้กับฝาฝาท่อ พี วี ซี เนี่ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นปะอ่า โอเค คือไอ้ที่ผมถืออยู่เนี่ย ไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้ที่ผมถืออยู่เนี่ย เขาเรียกว่าที่เก็บลม ไม่ใช่ที่สูบลมนะ ที่เก็บลม อ่า ส่วนไอ้วาล์วข้างบนเนี่ย คือที่ปล่อยลม ตัวนี้คือที่ปล่อยลม ก็คือเป็นวาล์ว วาล์วน้ำที่เจาะออกมาด้านบนธรรมดา เห็นไหม ชัดไหมครับ เห็นนะ ทำให้ได้แบบนี้นะครับ นี่คือจุกจักรยาน จุกจักรยานคือมันจะเป็นยังไง เป็นประมาณนี้ นี่ นี่คือจุกจักรยานที่เราไปแกะออกมา เพื่อให้ท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้ที่เราทำเสร็จแล้ว ก็คือนี่คือจุกจักรยานเจาะเข้ากับที่เก็บลม แล้วก็ด้านบนนี้ ด้านบนนี้ก็เจาะใส่วาล์วน้ำที่สำหรับเปิดลมออกนะครับ โอเค หลักการประกอบ หลักการประกอบไม่ยาก หลักการประกอบนี้นี่คือ อย่าบอกนะว่าดับ
ดับ
โอ้โห มันคืออะไรวะ โอเคครับ หลักการประกอบประกอบตัวตัวสูบลมตัวนี้ ตัวสูบลมตัวนี้ที่เราได้ประกอบมาเมื่อสักครู่ มาประกอบกับเหลาปืนตัวนี้เหลาปืนก็คือลักษณะที่ผมทำก็คือตัวนี้จะเป็นช่องใส่กระสุนนะฮะที่จะบรรจุกระสุน ส่วนด้านท้ายนี้จะประกอบกับลูกเลื่อนนะครับ ที่จะเลื่อนลูกกระสุนมายังรังเพลิงตัวนี้ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูที่ลมจะเข้า อ่า เวลาเราประกอบประกอบยังไงเนี่ยก็จะประกอบกันอย่างนี้ ตัวที่เราตัวเนี้ยที่เราเจาะรูไว้ เจาะรูไว้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ตัวนี้คือวาล์ววาล์วน้ำเอามาใส่อย่างนี้ครับ เนี่ยครับ มันอยู่ในลักษณะนี้ เมื่อเราสูบลม ถ้าลองดูตามภาพดีๆนะครับ โอเค อย่างนี้ครับ เมื่อเราสูบลมเข้ามานะฮะ จากฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้ฝั่งสูบด้วย สูบลมเข้ามา ผ่านมา ผ่านมาเข้ากับที่เก็บลม คือตัว พี วี ซี ตัวนี้ เก็บลมเสร็จปั๊บ ผ่านวาล์ว วาล์วตัวนี้จะเป็นหน้าที่เปิดปิดลมนะครับ เพื่อที่จะจ่ายดันกระสุนออกไปสู่ภายนอกนะครับ โอเค นี่คือหลักการง่ายๆครับในการทำปืนลมที่ผมเล่นอยู่ทุกวันเนี่ยครับ โอเคครับผม โอเคครับ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าที่สูบลมที่เก็บลมประกอบกัน มันก็จะเป็นตัวเรียกอะไรวะ
Pineapple apple.
ถ้าผมเรียกแบบผมจะเรียกว่าตัวตัวเก็บลมอ่ะ แล้วเอามาต่อกับเขาเรียกว่าอะไรวะ ต่อกับเราปืนไอ้ด้ามยาวๆเมื่อกี้ อ่า มันก็เป็นที่เก็บลม ปล่อยลม ลมออก โอเคนะฮะ โอเค ถ้าไม่เข้าใจยังไง ท่านผู้ชมลองลองคิดหลักการง่ายๆนะครับ ลมเข้า เก็บลม ปล่อยลม ลมออก อ่า มีประมาณนี้ครับผม อ่า ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป อาจจะน่าเบื่อ เพราะว่าผมก็ไม่สบายด้วยช่วงนี้ แล้วก็ขอโทษที่หายไปนานครับ ช่วงนี้หายไปนานไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อย แต่ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด อ่า subscribe ติดตามผม ดูดูผมมาตลอด ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เงินทองไหลบ่าเทมาครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์ กด subscribe ติดตาม กดอะไรก็กดไปครับผม โอเครับได้ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โย